สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกคนครับ มาแล้วถ่ายคลิปแล้วบ่ได้ถ่ายมาสองมื้อแล้ว <laughs> สามมื้อแล้วมั้งนี่สี่มื้อฮึสี่มื้อหัวก็มาฮอดงานครับ อันนี้คือคือมีก๋วยเตี๋ยวอยู่หม้องนี้ สวัสดีพี่ช้างจักรพันธ์ครับ
สวัสดีน้องเหนือครับ
อันนี้เพิ่นเพิ่นเลี้ยงบ่
แม่น
ผู้ใดเลี้ยง
ทีมงานเฉพาะกิจ
โอ
ทีมงานห้น้าฮ้านเฉพาะกิจโดย
ย
เอ่อ พี่หมีแม่หมีภูครับแม่พี่หมีภูวันนี้นะ
อ๋อ โอ้โฮ ขอบคุณครับ
อาหารเฉพาะกิจแล้วก็มีขนมจีนด้วย
เหรอ อุ๊ย ปังมาก นึกว่าไผ
มีอันนี้ด้วย เห็นมันก็มีซุ้มหน้าเวที ซุ้มถ่ายรูป
ยังไม่ได้เดินไปดูเลย
เห็นหรือยัง อ่ะอยู่ข้างหน้าซุ้มถ่ายรูป
ใช่ เหรอ
ทีมงานหน้าฮ้านเฉพาะกิจ
น่ารัก โอ้โฮ ขอบคุณครับ ทีมงานหน้าเฉพาะจิตนะครับ อยากเข้ามานึกว่าไผมาขายก๋วยเตี๋ยว
ขอบคุณหลายๆครับ
นี่ไงของพี่ไหม
<laughs>
เข้าแล้วเหรอ
ใช่ ยังเลยพี่ นี่ไงมา มาจอยเลย
มาเข้ามามา
จอยก๋วยเตี๋ยวเลย ทุกคน เรียนเชิญ
บ้าน บ้านฮักสุรศักดิ์เหรอเนี่ย
หน้าฮ้านเฉพาะกิจ
อาจะมาเกียรติ
อ่า จากทีมงานอัน อ่า
<laughs>
<laughs> อ่าแม่แม่หมีภูนะฮะ
คุณแม่หมีภูนะครับ
ห้าสองเป็นเหตุหรือเปล่าเนี่ย
บ่ได้ได้คลิปโดนแล้วเดี๋ยวไปหาน้ำน้องๆก่อน โอ้ย สวัสดีครับ น้องต้นน้ำแม่นบ่
แม่
แม่นเนี่ยอิหยังเดี๋ยวนี้นี่ถูกบ่นี่นั่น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 
ฉันหึง
คุณบอกครู่ครู่เพิ่นทักมาหาผมเลยบอกว่าฝากเบิ่งน้องแหน่เด้อครูเด่นครูเด่นอีหลีอันนี้อิหยังทำไมเกิดอะไรขึ้น นั่นน้องหัว นี่แหละอย่าไปใกล้ผู้เฒ่าหลายเด้อเป็นจั่งซี้ล่ะเพิ่นเฒ่าแล้ว <laughs>
<laughs>
กินข้าวไป
กินมาแล้วครับ กินมาเรียบร้อย
ว่าแต่ นั่งนี่แม่นบ่
แม่น
อ้ายนั่งอยู่นี่ล่ะเต้นนี่แหละไปเล่นนำได้เด้ออ้ายก็เหงาอยู่
เอาไม่มีหมูบ่อยู่ในเต็นท์
<laughs> นั่งผู้เดียว อืมไปเล่นนำได้กินแล้วบ่
แล้ว
เสร็จแล้วน้องๆไปไหน
ไอ้กินข้าวแล้วยัง
ฮะ
ไอ้กินข้าวแล้วบ่
บ่หัวก็มาฮอดเสื้อผ้าบ่ได้
มึงขึ้นไปนอนไส
นอนแถวๆงานนี่ล่ะแม่นสู้ๆนะ อันนี้มาเมื่อวานนี้วันแรกใช่ไหมวันนี้วันที่สองสู้ๆสู้ๆน้องต้นน้ำนะครับอ่ะเดี๋ยวฟังอยู่มื้ออั่นโตมาออดิชั่นอยู่อุดรแม่นบ่
อยู่พิบูลอยู่อุบล
อุบลบ่อุบลอุบลอุ๊ยอ่ะเดี๋ยวฟังอยู่กำลังแต่งหน้าอยู่ว่าสิไปถ่ายคลิปก็บ่ทันย้านขึ้นบ่ทันเมื่อวานนี้ก็อ้ายก็ขึ้นบ่ทันเลยจักอิหยังลุกๆลุนๆไปดอก แต่ว่าวันแรกก็ถือว่าเก่งนะ สู้ๆนะ อืมๆสู้ๆสู้ๆโอเค
โอเคครับ
ครับครับ
นี่ดีกับนั่นดี
สวัสดีน้องเอิ้น
สวัสดีค่ะพี่นาฏ
<laughs> วันนี้ไม่เห็นน้องเลย น้องเปลี่ยนโต๊ะที่เต้ยลาใช่ไหม
ไม่ได้เปลี่ยนค่ะเหลือแต่มือ
อ๋อแล้วแต่มือบอกเพราะเมื่อวานเนี่ยคนมาหลายเนาะอืม
มือได้คนหน่อยคนหลาย แต่ว่ามือนี้ลูกกับซีอยู่ฟังนี่แหละค่ะ
แต่
วันนี้มาเต้นแบบนี้กับพี่นัท
ก็เลยบ่ได้เบิ่งน้อง เออ มันคือท่าของเรานะ
แมน
ลอยมาหาเน่มาหาเน่ได้ว่าจะกะจะจะจะ
อย่าว่าหนูเป็นบาอะไร
อ้ายกับอ้ายบ่ได้ถ่ายคลิปมาสี่มื้อแล้ว
ใช่พี่นัทไม่มา ไม่มีใครมาหยอกเลย
คิดถึงไหมล่ะ
ไม่
อ้าวโอ้ยสมไปแล้วกลับดีกว่า
มากินหอดเด้อค่ะกินหอดจะทาเต้น
<laughs> น้องๆชอบเกลียง
เต้น
นี่กระเป๋าสวยจัง
อันนี้ เอฟ ซี เอามาฝาก
อ๋ออันอันนี้ยังอ่ะอุ๊ยกระเป๋าสวยจัง อันนี้ก็อันนี้ก็เพิ่งเอามาฝากบอ
อันนี้อัน เอฟ ซี ซื้อให้
อ๋อ
แต่เป็นอยู่กาฬสินธุ์ค่ะ
อ๋อ
อยู่กาฬสินธุ์
กาลสินธุ์บ่ฮะ
กาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
กินขอไป
กินมาแล้วค่ะที่เดอะมอลล์
อุ้ยเดอะมอลล์บางกะปุ
บางกะปิ
<laughs> สวัสดีครูเอ เอาว่าแก่เฮาเด้
อารมณ์ไม่ดีดูหน้าด้วย
โอ้ยครูทำไมอารมณ์ไม่ดี
หอมแก้มจะได้หา
อารมณ์ไม่ดีต้องกินสมโอที่
สายอยู่กับมานาค่ะ มานาก็เล่ามา
พ่อปู่พ่อจีผมรีบมัน
หยอกพี่น้องหลังหานก่อนหยอกน้องๆหลังหานก่อนโอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปต้องสี่มื้อนัดล่านัดล่าไปวันที่นัดล่าไปสองมื้อแล้วก็หัวก็มาเมื่อวานนี้ครับ ขอบคุณทีมงานแม่หมีภูนะครับ โอ้ย ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับบ่ให้เบิ่งหน้าเด้อเพราะหน้าหิวแห้ง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไอ้นี่ถ่ายอย่าอย่าเด็กนี่มัน
พี่รถเมย์วันนี้เป็นไงบ้างหมอชิด
ฮะ
หมอชิดเป็นยังไงเนี่ย
ยืมาก
มันห่อนเนาะไอ้เนาะจักอหย่างเป็นหยัง
เมื่อวานไม่ได้อาบน้ำเลยครับ เพราะว่าอาบบนเวทีแล้ว
เออใช่ก็คือเอาไปซ่ามาคือสากหัวเลย มันเปียกมันจืดหมดเลย
ฮะ อื
อืม
หมอชิดสอง
จัง
แล้วก็เดือกๆมาจากน้ำไหลมาจะใสพี่น้อง
ไปยัง
เต็มหลังเวที
โอ้แม่แม่
มันฝนตก
น้ำจึงอยู่
เหนียวแห้งเมื่อวาน
กินอะไรเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวครับ
มันมีก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างพี่
มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมู
อ๋อน่ากินมาก
น้ำใสแล้วก็น้ำตก
เหรอ
ใช่
น้ำตอด
ใช่แล้ว
มันมันเป็นยังไงที่บ่อยากเดี๋ยวจะกินอยู่ โอ้ยยัง
สดอ่ะ
เดี๋ยวน้ำยังบ่ขึ้นเลย
เอาติ เฮ้ยแต่ดูมันขึ้น
อุ้ยขนมจีนอะไรเนี่ย ตีนไก่ไหมอะกินตีนไก่อะ
ต้อง
อุ้ยมันเป็น
ต้องบอกว่าขนมจีน
ซีนเหรอ
ขนมจีน
ขนมจีน
ขนมจีนต้องให้ก้อยเชต้องให้เชลินีมาพูดนะ
เหรอพี่ก็ยังไม่มาเลยขนมจีนพี่เมย์รับทานก๋วยเตี๋ยวเหรอครับ
ใช่ไหม
เอาเส้นหมี่ขาวกับเส้นเล็กกินไหม
อยากกินอยู่แต่ว่าตอนนี้ยังยังยังไม่ทันหิว
จะไปกินขนมจีนด้วยเนี่ยเอาถือไว้
ขนมจีนเหรอ
ใช่ เอาเนื้อค่ะ
ยินดีกับพี่รถเมล์นะช่องหนึ่งแสนซับนะ
ขอบคุณน้องนัทนะคะ
นับเป็นคนที่หนึ่งแสนนะ
บอกยังไม่เขาไม่ยังส่งคลิปให้นะเขายังไม่ส่งคลิปให้เลย
หรอ
ใช่
พี่น้องตอนเด็กเบิ่งคลิปเด้นับเป็นคนที่หนึ่งแสนเลยเด้ครับ
คนงาม นี่ลูก
เส้นเล็กก็เนื้อนะคะ ค่ะ
ขนมจีนนี้ต้องทำเองใช่ไหม
ใช่
ดีอะ
อยากมีรัก
เบิ้ลสองไปเลย
เบิ้ลสองไปเลย เต้นนัดอยู่นี่นี่เต้นนัดเป็นแบบนี้นะครับ เป็นอึบครึมมืดๆจังไดดู
มากินสิ เอาหมูเนื้อจ๊ะ
ครับ
หมู
มากินค่ะ
เออเดี๋ยวค่อยไปถ่ายรูปตอนน้องแต่ชุดนี้
ครับ
ฮะเอาถ่ายก็ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรกินก่อน เพราะพี่ที่เหลือพี่ไปส่งมาน้อง
ไปไหน สิเมียแล้วบ่ น้องชูใจสวัสดีจ้าหอบยังมาอีกเนาะบัดนี้
สวัสดีค่ะ อันนี้
อ๋อหอบฝันบ่หอบกระลังมาหลังห่านบ่
หอบกำลังมาหลังหานค่ะอันนี้
อุ้ย
พอ เอฟ ซี เพิ่นเอามาให้แกงปลาลูกคอกค่ะ
นี่อะไรอะขนม
พี่แบมว่าเป็นกระเป๋าว่าซั่น
อ๋อเมื่อวานนี้ชุดสวยมากเลยนะ จริงๆ
หนูก็มัก
อ่ะอยากใส่โอ้
โอ้ย
<laughs> สวัสดีจ้าเนี่ยสองน้องคนนี้ชุดสวย
เมื่อวานหนูไม่มา
อะไรนะ ไปไหนมา
ทำไมไม่ขึ้นโอละหนอ
อุ้ย ไอ้บ่ทันไอ้ไอ้ข้าจะแต่งหน้าบ่ได้เบิ่งสคริปต์ไอ้คิดว่ามันจะมีโซ่วงก่อนตอนแรกแหม
อ๋อ
จะได้มันขึ้นเพลงอันนี้มาเลยก็เลยกำลังแต่งหน้ารีบฟ้าวใส่ชุดว่าซั่นหือ พี่น้องว่านี่ล้นแห้งหือขอโทษด้วยครับ
ปุ๊บปั๊บปั๊บค่ะ
แม่น มาเล่นกับน้องๆดีกว่าน้องๆน่ารัก น่ารักอีอีคลิคลิจุบุจุบุวันนี้ก็มีคนเอาคลิปไปลงเยอะนะ TikTok อะ
เห็นไหมปากเนี่ย
ทำไมเป็นไร
ปากแผลอะไรไม่รู้
เป็นเป็นเริ่มบ่ เป็นคืออ้ายเลย
บอก
อ้ายก็มักเป็นมันเป็นว่าเรานอน
บ่มักมันหันเป็น
อ้ายบ่มักเป็นกันเอออ้ายบ่มักบ่ว่าอ้ายบ่มักเป็นกัน มันมันเกิดจากการนอนน้อยพักผ่อนน้อย
บอก
แม่น
อยู่เต็นท์ควย
เจ้าตัวกินยาพาราเด้อมันสิเป็นไข้เด้เพราะมันมันร้อนนำมันสิเป็นไข้นำแม่นเกิดจากการร้อนด้วยร้อนในด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วย อ้ายก็บ่มักเป็น มันแต่มันมักเป็นอ้าย มันลำบากเด้
ลำบากเพราะว่า
ต้องกินยาพาราให้เด้อมันอันนั้นมันสิเป็นไข้อะ
มันสิเป็นไข้นะ
อืม
อุ้ย อย่าว่า
เพราะว่าคันอ้ายเป็นเริ่มตอนไหนอ้ายสิเป็นไข้ตอนนั้นเลย
บอก
อืม มันร้อน
อันนี้ไข้ไข้แล้วไข้แล้วไข้แล้วจั่งมาเป็น
แต่ อ๋อ อย่าเอาอั่น เช็ดปากแล้วอย่าเอาไปเช็ดหน้ามันสิไปขึ้น เออเช็ดแต่ปากเพราะว่าคันเอาไปเช็ดหน้ามัน น่ะเอาเช็ดหน้าอยู่ โอ้ยร้อนร้อนร้อนพี่น้องอากาศมันร้อนร้อนยังบ่กินเลยตัวกินไป
มึงที่ล่ะ
เจ้านายเป็น
ชื่ออะไรนะหนูลืม
ฮะ
หนูลืม
พี่ชื่อหยือ
พี่หยือ
ใช่
พี่หยือ
<laughs>
หนูสับสนพี่นัทพี่วัด
อ๋อ
แล้วพี่เหมีย
พี่นัทพี่วัดนั่นคือกันบ่
พี่ชื่ออะไร
พี่ชื่อนัท
พี่นัท
ใช่ พี่วัดก็ชื่อมีอีกชื่อนึงก็ชื่อนัทเหมือนกัน อืม หุย
อ้ายหยือ
โอ้โอ้ยมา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  อุ้ยนั่งตรงนี้เหรอ พี่นั่งตรงนี้นะเนี่ย มาหยอกพี่ด้วยนะ เดี๋ยวพี่มาหยอก
ไม่หยอกทำไมไม่ไม่เป็นแต่หยอกเลย
ใคร
หน้าก็ยืยืน่ะ
โอ้ยมาหยอกเนี่ย
ไม่แต่งหน้าก็หยือ
โอ้ยคู่
นี่มากินข้าวนี่ตาออกแล้วนี่
กูไกลกับดูแลที่ที่ปลาลูกคอกครับตอนนี้
ตายไม่กินออก
เดี๋ยวอัดคลิปไว้สักนิดสักหน่อยครับพี่น้องเดี๋ยวถ่ายคลิปใหม่วันนี้จะลงสัก วันนี้จะลงประมาณสองร้อยเก้าสิบคลิปนะครับโอ้เวอร์มาก <laughs> โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ